จัดการเร็ว
เออแย่มันแย่มัน
หาเจอไหมน่า
ไปแล้วไง
หาเจอ หาเจอเปล่า เอ้ยเอ้ย วุ้นเส้นไปนู่นแล้วนู่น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 
พีเสียใจนะคะ พีไม่น่าแต่งตัวแบบนี้เลย แต่งอย่างนี้มันดีกว่า
วุ้นเส้นมานี่เร็วเร็ว อุ้ยวุ้นเส้นมาแล้วเร็วเร็ว นี่อยู่นี่แม่จับไว้แล้วนี่ อ่าแน่เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะกอดกอด อืมเอ้ยเอ้ย